นี่เป็นหุ้น TU นะครับ ก็อยากให้เห็นว่าก่อนหน้านี้นะฮะ ตอนนี้ MSI อยู่ที่ 11 ครับ ก็ถ้าเราดูเฉพาะ ทางซ้ายของเส้นสีแดงนะครับ จะเห็นว่าหุ้นนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ ทีนี้ปรากฏว่า อันนี้อาจารย์ก็มีเล่นนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าพอวันที่มี follow through day ก็คือวันนี้นะฮะ หุ้นไม่ขยับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะ ปิด position size ที่ผิดปกติออกทันที ผิดหมายถึงว่าไซส์ที่อาจารย์จะเสียไม่ได้เลยนะครับ ก็จะปิด position นั้นออกทันทีนะครับ วันที่มี follow through day แต่หุ้นไม่วิ่ง นี่คือสัญญาณผิดปกติ แล้วก็สัญญาณผิดปกติที่ถัดมา แต่ตรงนี้อาจารย์ปิด position ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะให้เห็นว่านี่ก็มีโบรกเกอร์เขาเชียร์บอกว่าไป เป้ารายได้เนี่ย new high แล้วก็ จะไป 30 นะครับ ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 21 นะครับ แล้วก็เนี่ย 2-3 เดือนผ่านไปหุ้นเหลือ 15 16 บาท นะฮะ อันนี้ ข่าวออกวันที่ 24 เดือนกุมภานะครับ อยากให้เห็นภาพ ว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณอ่านข่าวเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เน้นว่าโบรกนี้ไม่ดีหรือว่าข่าวไม่ดีห้ามอ่านข่าวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะกลับมาคุยกันถึงเรื่อง ของ ถ้าเราอ่านข่าวแล้วทำให้เราจัดต้นทุนผิดพลาดนะครับ ต้นทุนในความเสี่ยงผิดพลาด ข่าวนั้นคุณจะต้อง ลดความสำคัญลง คุณต้องทำด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำจากอาจารย์มาอย่างย้ำนะครับ ไม่ได้หมายความว่าให้อ่านข่าว ไม่ให้อ่านข่าวนะฮะ อ่านข่าวได้แล้วก็แต่ว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะถือ loss นะครับหุ้นไปตรงข้ามกับข่าวเนี่ย ตรงนั้นให้พยายามลบข่าวไว้แล้วใช้เทคนิคก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์สัปดาห์ที่แล้วเรามีคุยกันถึงเรื่องการเล่นหุ้นด้วยความ มั่นใจนะครับ คือ confidence level ฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิด stop loss จังหวะที่หุ้นมันเปลี่ยนไปมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าตีเส้นออกมา มันจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นมันต่ำกว่าเส้นสีแดงที่อาจารย์ตีเนี่ย หมายความว่า technically เนี่ย มันไม่ใช่ up trend แล้ว มันไม่ใช่ up trend นะฮะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า stop loss ของคุณต้องอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอ่านข่าวแล้วเกิดความมั่นใจคุณอยากจะให้หุ้นลงได้สัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ10กว่าเปอร์เซ็นต์คือลงมาถึงตรงนี้ แต่มันก็ไม่ แล้ว 10%ไม่ใช่ normal loss ของคุณถือว่าเป็น abnormal loss เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญของข่าวน้อยลงแม้ว่ามันจะ ดึงดูด ความมั่นใจของคุณได้เยอะนะครับทีนี้ แล้วถามว่าแล้วจะเล่นยังไงคุณอาจจะต้องเปลี่ยน setup นะครับอาจจะเป็นลักษณะ pullback อาจจะเล่นลักษณะ pullback แล้วก็กำหนด stop loss ใกล้เคียงกับบริเวณ MA SMA 200 แบบนี้เป็นต้นก็ได้นะฮะอันนี้เราพูดถึงขาขึ้นและขาลงนะฮะในเหตุการณ์อย่างเช่นสมาชิก ผู้เล่นนะครับอาจจะมองว่าราคาแก๊สมันไม่น่าจะขึ้นไปได้นานใช่ไหมราคาแก๊ส ราคาแก๊สหุงต้มสมมตินะ มันไม่น่าจะขึ้นไปได้นานก็เราก็ซื้อบริษัทที่ เราก็ไม่คิดว่าบริษัทพลังงานในกลุ่มแก๊สหุงต้มนั้นจะขึ้นราคานะครับอย่างเงี้ย เราก็เลยพลาดปรากฏว่าเพราะว่าเกิดอยู่ๆจู่ๆก็มีรัสเซียนะครับบุกยูเครนขึ้นมาทำให้ราคาแก๊สเพิ่มขึ้นไปแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะเป็นเรื่องเดียวกันที่คุณจะต้องมี confidence level ไว้ส่วนหนึ่งส่วนการอ่านข่าวคุณต้องให้เป็น secondary ทีนี้ถามว่าแล้วมันจะมีประโยชน์ตอนไหนมันจะมามีประโยชน์ตอนที่คุณกำไรเกิน confidence level ของ technical อาจจะให้คุณ 12% 8% พอมันเกินปุ๊บคุณขาดความมั่นใจตรงนั้นให้ใช้ข่าว เพื่อให้คุณเกิด hope ได้นะฮะ เหมือนกัน อย่างนี้คุณก็จะถือได้ยาวขึ้นอาจารย์จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนาน แล้วก็ ทีนี้ โอเคครับสัปดาห์นี้อาจารย์จะเน้นเท่านี้แล้วกันนะครับจริงๆอาจารย์มีเตรียมเรื่องอื่นไว้แต่ว่า เพื่อว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับเราจะคุยกันถึงเรื่อง กราฟหุ้นของสัปดาห์นี้กันเลยนะครับ
Super Trader Elliott Wave ได้ทั้งคลาสและโปรแกรมในคอร์สเดียว สแกน wave 3เพื่อหาจุดเข้าทำกำไรได้ก่อนใคร และสามารถสแกนหุ้นจากทั้งตลาดได้ด้วยโปรแกรม AdvancedGET สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ